สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่อ่างศิลาชลบุรี วันนี้เราจะมาหาของกินอร่อยๆกันที่ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา สำหรับใครที่ขับรถยนต์มาก็ มีบริการพื้นที่จอดรถยนต์ได้สะดวกสบาย จอดได้ เยอะมากนะครับ ด้านหลังของผมนี่ก็เป็น พื้นที่จอดรถยนต์ เดี๋ยวเราไปดูภายในตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลากันนะครับ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง นี่ก็เป็นทางเข้าด้านหน้า ร้านนี้ก็เป็นไส้กรอกอีสาน ค่อนข้างมีชื่อเสียงใน TikTok ถัดเข้ามาด้านในก็จะเป็นอาหารทะเลปลาหมึกนะครับ เสียบไม้มีบริการย่างให้ด้วย มีทั้งไข่ปลาหมึก เอ็นปลาหมึก เนื้อปลาหมึก เราเดินกันต่อมาด้านในก็ไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะอาหารทะเลนะครับ มีหมูเค็ม หมูฝอย หมูหวาน หมูทอด กินกับข้าวเหนียวได้ อันนี้ก็จะมี ปลาไข่ทอด ปูแป้น ปูทอด ปลาทอด แล้วก็มีร้านนี้น่าจะเป็นน้ำพริกนะครับ แล้วก็อาหารทะเลสำเร็จรูป แพ็คเป็นกล่อง มีปูที่นึ่งแล้ว ซื้อกลับ ไปรับประทานได้เลย นี่ก็มีข้าวหลาม ขนมจาก หอยนางรม เป็นหอยนางรมสด ขายพร้อมกับน้ำจิ้มด้วย ส่วนใหญ่ตรงโซนนี้จะเป็นของที่ เป็นของสำเร็จที่ซื้อกลับไปกินที่บ้านได้เลย อันนี้สาหร่ายพวงองุ่น บรรยากาศภายใน ตลาดประมงพื้นบ้านนี่ผมเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี ของแห้งของขายค่อนข้างเยอะ ปูทะเล ปูมีทั้งปูม้า แล้วก็ปู บางคนก็เรียกปูดำ ปลาหมึกนะครับ มีหลายขนาดหลายราคา นี่นะครับ ปูม้าเมื่อสักครู่นี้ หอยแมงภู่ อันนี้ก็มีเป็นอาหารทะเล แปรรูป เป็นอาหารแห้ง ซื้อกลับไปเป็นของฝากได้ กุ้งแห้งที่นี่ตัวใหญ่ มากๆ กั้ง นะครับ มีกั้งด้วย ขนาดก็กำลังน่ากิน มีปูนะครับ ปูทะเล อันนี้ก็มีเป็นปลาหมึก ลักษณะเหมือนทาโกะ แล้วก็ปลา มีปลาหลายชนิดให้เลือกซื้อนะครับ ปลากระพง ทั้งทำแล้ว อันนี้ก็มีเป็นปูเค็ม นะครับ แล้วก็มี แมงดาไข่แมงดา ปูที่เขาแกะไว้ให้แล้วเป็นปูม้า แกะแล้วก็ นึ่งแล้วอันนี้เป็นแบบสุก สังเกตได้ว่าจะเป็นสีขาวๆแล้วเขาปรุงสุกให้แล้ว ซื้อกลับไปก็ กินได้เลย มีปูทะเลมีเป็นแบบ เป็นเนื้อเป็นไข่ มีหลายขนาดนะครับ ให้เลือกซื้อกันมีเล็กมีใหญ่ แซลมอน ปลาแซลมอน มี กระเทียมหั่นเป็น ชิ้นเล็กๆอันนี้ก็มีปูเป็นปูดอง แล้วก็มีกระเทียมโรยไว้ด้วย ซื้อกลับไปกินได้เลยนะครับอันนี้เป็นแบบสำเร็จ รูปแล้วก็หอยนางรมนี่ครับปลากระพงตัว ใหญ่ๆมีทำไว้แล้วหรือว่า เราจะซื้อกลับไปทำเองก็ได้ นะครับเป็นของ ทะเลพื้นบ้านอันนี้ปลาเค็มปลาอินทรี อันนี้ก็สักครู่นี้ก็เห็นไปละมีหลายเจ้าเหมือนกันนะครับเป็นพวก กุ้งดอง นี่กุ้งลายเสือ ตัวใหญ่ พอใช้ได้ แล้วก็มีกุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำที่นี่ก็จะค่อนข้างเยอะนะครับ นิยมกินกัน เขาบอกเป็นหัวไข่ ปู นะครับปูไข่ ปูทะเล เขาบอกว่าปูไข่ทุกตัวเลย ที่เห็นนี้ก็เป็นราคากิโลละ มีตั้งแต่400กว่าบาทจนถึง900กว่าบาท หอยหลากหลายชนิดเลยหอยหวานหอยแครง เลือกซื้อกันได้เท่าที่ผมเห็นนี่ ยังเป็นๆอยู่เลยนี่ก็กุ้งแม่น้ำ กิโลหนึ่งก็200กว่าบาท300กว่าบาท400กว่าบาท อันนี้เป็นของทะเลแห้งแล้วก็มีเป็นแซลมอนดองแซลมอนดองนี่ เยอะเหมือนกันนะครับมีหลายร้าน น่าจะเป็นที่นิยมนี่หอยแครงกิโลละ300เท่าที่ผมเห็นเนี่ย ตัวหนึ่งก็ประมาณกำปั้นผมเลย อันนี้ก็เป็นกะปิ แล้วก็อาหารทะเลแห้งนี่เราเดินลึกกันเข้ามาด้านในเรื่อยๆนะครับ ออกมาตรงช่องกลางเขาจะมีร้าน เป็นล็อกๆนี่อยู่ตรงกลางตลาดร้านนี้ปลาหมึกค่อนข้างเยอะที่สุดนะครับมีหลายแบบให้เลือก หมึกศอก หมึกหอม หมึกกระดอง เยอะเลยครับมีแบบลอกหนังไว้แล้วด้วยก็มี หรือจะซื้อเป็นตัวไปเลยแล้วก็ไปทำเองหรือให้ที่ร้าน ทำให้ก็ได้ นี่หมึกสาย ปลาหมึกสายนะครับ หรือเขาเรียกว่าปลาหมึกวาย คล้ายๆลักษณะเป็นเหมือนทาโกะ นี่มีบริการ ปรุงให้ด้วยนะครับ ทั้ง ลวกทอด นึ่ง สั่งได้เลย นี่ครับ ไม่ใช่ UFO <laughs> จะเป็น แมงดา แมงดาหางเหลี่ยมๆเนี่ยปลอดภัยนะครับ เราเรียกว่า แมงดาจาน คือกินได้นะครับ แมงดาจะมี2สายพันธุ์ อันนี้ยังเป็นๆอยู่ นะครับ หางเหลี่ยมๆสั้นๆเนี่ย คือกินได้ ถ้าหางกลมนี่ รับประทานไม่ได้นะครับ อันนี้เป็น lobster มีหลายขนาดให้เลือก แล้วก็ หลายพัน ทีนี้ผมก็ไม่ชำนาญด้วย บางทีเขาก็บอกเป็น3สี 5สี 7สี ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ
ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นแซลมอนย่างนะครับ เท่าที่เห็นก็น่าจะเป็นท้องแซลมอน แล้วก็แมงกะพรุน ย่าง หอมๆเลย ท้องแซลมอนย่าง น่ากินทีเดียว
กุ้งลายเสือกิโลละ 1,000 กุ้งม้าลาย กุ้งแชบ๊วย วันนี้ผมมีเป้าหมายว่าผมอยากกินกุ้งลายเสือ มากๆ แต่กินคนเดียวนี่กิโลหนึ่งคง ไม่หมดแน่ๆ เดี๋ยวยังไงคงต้องจัดหน่อยละ นี่ครับ เอามา ครึ่งกิโล ซื้อมาเดี๋ยวจะเอาไปทำอะไรกิน เดี๋ยวขอคิดก่อน ครึ่งกิโลผมได้มาประมาณ 5-6 ตัวนะ ร้าน เจ๊เจ๊กกุ้งทะเลสด นี่ข้าวหลามแจงลอน ของพื้นเมืองอร่อยมาก ร้านนี้ก็ปลาหมึกอีกปลาหมึกเนี่ยเยอะเยอะมากๆ แต่วันนี้ผมคง ไม่ได้กินแน่ปลาหมึก เพราะ ซื้อกิน เกือบทุกครั้ง มาจอนะครับ ให้จอ ร้านนี้อยู่ตรง ท้ายสุดของตลาดเลย เขาบอกว่ามีพรีเมียมด้วย เดี๋ยวผมจะ ลองสั่งดูแบบทอดแล้วเป็นพรีเมียม จะลองเอากลับไปกินดู เพราะผมกินมาเกือบทุกจะทุกเจ้าแล้วนะฮะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านเจ๊ปานีอยู่ด้านในเลย ด้านในสุด เคยได้ยินพรรคพวกเพื่อนฝูงเคยซื้อกินแล้วนะครับ ร้านนี้เขาบอกว่าอร่อยมาก นี่พี่เขา เอามาทอดให้ใหม่ๆเลย ผมซื้อแบบ พรีเมียม ที่เขาบอกนะครับ 4 ลูก 4 ลูกนี่100กว่าบาท น่าจะประมาณ130 กว่าบาท ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ผมชอบ เดี๋ยวผมสั่งเลย <laughs> สั่งเข้าไว้ละ ปลาหมึกบด เริ่มหายากแล้วนะ หมึกบดบดหมึก นี่ครับ ผมซื้อแบบ3 ตัว 100เดี๋ยวพี่เขาเอามาย่างให้ ใหม่แบบร้อนๆเลย นี่ครับ แล้วก็ เริ่ม บด ให้เป็น แผ่นบางๆ แล้วก็เป็นลอน อันนี้เดี๋ยวผมเอากลับไปกินได้เลย อยากกินมากๆ ผมยืนอยู่ตรงนี้ตอนนี้คือ หอมมากๆ หอม กลิ่นปลาหมึกแห้ง แล้วก็บด น้ำจิ้มก็จะเป็นหวานๆเผ็ดๆ นิดหน่อย แล้วก็มีเป็นถั่วด้วยแบบดั้งเดิมเลย นี่3 ตัว เดี๋ยวรอพี่เขาบด ให้เสร็จก่อน ยืนมองแล้วก็เพลินอยากเล่นบ้าง บดอีก มีหลายขนาดหลายราคาให้เลือก ร้านนี้ก็อยู่ทางด้านท้ายตลาด ออกมาด้านนอกนะครับ ท้ายตลาด ก็จะมี เป็นบริการปิ้งย่างอาหารทะเลที่เราซื้อใน ตลาดแห่งนี้ ก็มาใช้บริการได้ กิโลหนึ่งก็ 20-30 บาทนะครับ เนี่ยย่าง นึ่ง ทอด ลวก เขามีบริการ เราไม่ต้องกลับไปทำเลย เดินย้อนกลับมาด้านในอีกครั้งหนึ่ง ปลากุแล แดดเดียว ปลาจวดแดดเดียว กองละ100ไม่แพงนะครับ ขนมจาก เครื่องดื่ม น้ำ ซื้อกินได้ เดินคอแห้งร้อนๆก็ เดินกินได้เลย ปลาทูหวาน ปลากูแล ปลากูแลแดดเดียว ดูสีสันแล้วใหม่ๆเลย นี่หอยแครงตัวใหญ่ เดี๋ยวผมจะซื้อหอยแครงกลับไปด้วย สัก ครึ่งกิโลแล้วกัน เอาขนาดเนี้ยร้านเมื่อสักครู่นี้ตัวใหญ่มาก น้ำจิ้ม เดี๋ยวเราจะซื้อน้ำจิ้มร้านนี้นะครับ เขามี3สูตรให้เลือก มีแบบถั่วตัด แล้วก็แบบกึ่งหวาน กึ่งเปรี้ยว ขายเป็นถุง ถุงละ30 บาท ก็ไม่แพง ไม่ต้องไปนั่งทำกัน ซื้อได้เลย เดี๋ยวผมจะเอาไป3สูตรเลย จะได้ลองกินดูว่ามัน แตกต่างยังไงบ้าง ส่วนหอยเดี๋ยวสักครึ่งกิโล แล้วก็เอา เอาให้เขานึ่งน่าจะนึ่งดีกว่า แล้วเดี๋ยวก็เอากลับไปกิน พร้อมกันทั้งหมด อาหารสำหรับวันนี้อาหารหลักนะครับข้าวก็ไม่ต้องไปนั่งหุง นั่งหาเอาข้าวผัดกุ้ง หน้าตลาดประมงพื้นบ้านขายเป็นกล่อง มีอยู่2ขนาดให้เลือกนี่อันนี้เราได้ของกินในวันนี้มาแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้าไปที่พักกัน วันนี้เราพักกันอยู่แถวแถวอ่างศิลานี้แหละ ทามารีน่ารีสอร์ท อยู่ติดทะเลเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราเดินเข้าห้องพักกัน เขามีสระว่ายน้ำให้ด้วย อันนี้เป็นด้านหน้าของ ทามารีน่า รีสอร์ท เงียบเงียบสงบมาก นะครับมีบ้านพักเป็นหลังๆแล้วก็ มีเป็นตึกเป็นห้องๆด้วย มีสระว่ายน้ำติดทะเล สวยงามครับ น้ำทะเลบริเวณนี้ไม่เหมาะที่จะเล่นสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้สกปรกนะครับแต่ตะกอนเขาค่อนข้างเยอะถ้ามาพักที่นี่ก็เล่นน้ำสระก็ได้แล้วก็ มองทะเลไปก็ได้บรรยากาศ ที่ดีไปอีกแบบหนึ่ง ที่นี่ผมมาหลายครั้งแล้ว แล้วก็ชอบเพราะว่าเงียบสงบแล้วก็ มีความเป็นส่วนตัวดีมากๆน้ำเขาก็สะอาดดีนะครับอันนี้เป็นห้องพักของเราในวันนี้ เป็นหลัง ทางเข้าด้านหน้าเดี๋ยวเราก็จะนั่งกิน ของทะเลที่เราซื้อมากัน ด้านหน้าของห้องพักมีโต๊ะ ให้เรานั่งได้มีกุ้งลายเสือ ปูอันนี้หมึกบดนะครับสักครู่นี้ที่เราซื้อ กันเข้ามา อันนี้ปูม้า ผมนึ่งนะครับ ให้เขานึ่ง ได้มา ประมาณกิโลกว่าๆกิโลกว่าๆนี่ข้าวผัดกุ้ง หน้าตาดูดี กินง่ายๆอะครับแล้วก็ งบประมาณมันก็ ไม่แพงมากนะแล้วก็ได้บรรยากาศดีๆเป็นส่วนตัวด้วย กลับมากินที่พักได้เลยน้ำจิ้ม สูตรต่างๆเดี๋ยวจะลองชิมดูในวันนี้มีทั้งถั่วตัดแบบเปรี้ยวแบบ หวานแล้วก็ให้จ้อ เราจะลองกินดูกันว่า จะสู้เจ้าอื่นได้ไหม เขาบอกว่า พรีเมียมเลยด้วยนี่กุ้งลายเสือนะครับ อยากกินมากๆคือไฮไลท์ของผมในทริปนี้เลยคือ กุ้งลายเสือนี่แหละ วันนี้เราเอามาครึ่งกิโลครึ่งกิโลก็500 บาท ตัว ดูนะครับเทียบขนาดกับมือของผม ก็ใหญ่พอสมควร อันนี้ให้เขานึ่ง บรรยากาศของทามารีน่ารีสอร์ท อีกครั้งหนึ่งนี่เขาเปิดน้ำพุแล้วด้วย บริเวณสระน้ำ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีคนมา เล่นน้ำในสระกัน นี่ครับบริเวณชายหาด ด้านหน้าของ ทามารีน่ารีสอร์ท อ่างศิลาชลบุรี สำหรับวันนี้ก็คง จบทริป นะครับ ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลา เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาต ไป รับประทานอาหารที่ซื้อมาก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจมาก็ลองติดต่อดูนะครับทามารีน่ารีสอร์ท สวัสดีครับ